สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยคตจัดกิจกรรมเอามือสามัคคีเรียนรู้วิถีถิ่นโคกหนองนาประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวบุษราพรปานคงนายอำเภอห้วยคตนายนิมิตกลายสุขพัฒนาการอำเภอ นักวิชาการพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยคตและนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีผู้แทนเกษตรอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอและเจ้าหน้าที่กทบรวมกับเครือข่ายโคกหนองนาโมเดลอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีจัดกิจกรรมเอามือสามัคคีเรียนรู้วิถีถิ่นโคกหนองนาเพื่อขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้เกษตร ทฤษฎีใหม่ให้มีศักยภาพและความพร้อมในการเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนารวม ทั้งเป็นศูนย์แบ่งปันให้แก่ประชาชนในพื้นที่มีเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอห้วยคตเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คนณแปลงนางสำเนาพรมจากหมู่ที่ ห้า บ้านหลังเขาตำบลห้วยคตอำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีกิจกรรมประกอบด้วย ปลูกต้นไม้ ทำแซนด์วิชปลาทอดแจกปลาหาอยู่หากิน ล้อมวงกินข้าวเล่าเรื่องแลกเปลี่ยนประสบการณ์มอบเมล็ดพันธุ์เข้าสู่กองทุนเมล็ดพันธุ์
พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ